เราก็ไม่สามารถจะข้ามความสงสัยหรือวิจิกิจฉาไปได้ ด้วยเหตุนี้
จ้ะ
เจริญพรญาติโยมเอาหนึ่งนาทีจะจบแล้วเดี๋ยวจะปิดรายการนะ
จ้ะ
ให้โยมได้เห็นว่าทุกชีวิต ถ้าเรา อยู่และเข้าใจ กับชีวิตไม่ว่าทุกข์อาจจะเกิดขึ้น เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์แต่เพียงรู้ว่าชีวิตนั้นมีทุกข์แต่ไม่จมอยู่กับทุกข์นั่นแหละคือผู้ที่มีธรรมะจริงๆและให้มีศีลห้านะ ศีลห้ามีอะไรบ้าง
เหมือนกันเลย
ไม่รู้ไม่รู้
บวชเณรหลายรอบเดี๋ยวตบอีกเดี๋ยวตบอีก
เลยจำไม่ได้อะหลวงพ่อ
โทษครูโทษ
จำโทษครู
เอาไปละไม่คุยแล้ว
จ้าจ้า
ศีลห้าไม่รู้ เก็บไปแล้ว
โทษครูครูย้ายเดี๋ยว
คุณยายค่ะหนูขอเก็บไมค์ค่ะ
จ้ะ
สุดหล่อ
ลุกพร้อมๆกันไม่ได้ จ้ะ
เจริญพรญาติโยมเอาหนึ่งนาทีจะจบแล้วเดี๋ยวจะปิดรายการนะ
จ้ะ
ให้โยมได้เห็นว่าทุกชีวิต ถ้าเรา อยู่และเข้าใจ กับชีวิตไม่ว่าทุกข์อาจจะเกิดขึ้น เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์แต่เพียงรู้ว่าชีวิตนั้นมีทุกข์แต่ไม่จมอยู่กับทุกข์นั่นแหละคือผู้ที่มีธรรมะจริงๆและให้มีศีลห้านะ ศีลห้ามีอะไรบ้าง
เหมือนกันเลย
ไม่รู้ไม่รู้
บวชเณรหลายรอบเดี๋ยวตบอีกเดี๋ยวตบอีก
เลยจำไม่ได้อะหลวงพ่อ
โทษครูโทษ
จำโทษครู
ครับสี่หมื่น
ครับ ผมครับ
เอาไว้ใช้นะนี่แม่แม่แม่ยื่นมือแล้ว แม่นี่ก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย ความซื่อสัตย์ และ ความจริงใจ ช่างหาได้ยาก เพราะ ด้วยเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวการแข่งขัน อันนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ ไม่ว่าการขัดแย้งการแข่งแย่งการแย่งชิงการหักหลัง แม้แต่ การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่เกิดจาก จิตของมนุษย์เรา ยากแท้ที่จะยังถึงและจะควบคุม ความต้องการหรือความอยาก สิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เจริญสติ จงเป็นทาสสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะเงิน ความซื่อสัตย์ และ ความจริงใจ ช่างหาได้ยาก เพราะ ด้วยเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวการแข่งขัน อันนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ ไม่ว่าการขัดแย้งการแข่งแย่งการแย่งชิงการหักหลัง แม้แต่การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่เกิดจาก จิตของมนุษย์เรา ยากแท้ที่จะ ยังถึงและจะควบคุม ความต้องการหรือความอยาก สิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เจริญสติ จงเป็นทาสสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะเงิน ความซื่อสัตย์ และ ความจริงใจ ช่างหาได้ยาก เพราะ ด้วยเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวการแข่งขัน อันนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ ไม่ว่าการขัดแย้งการแข่งแย่งการแย่งชิงการหักหลัง แม้แต่ การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่เกิดจาก จิตของมนุษย์เรา ยากแท้ที่จะ ยังถึงและจะควบคุม ความต้องการหรือความอยาก สิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เจริญสติ จงเป็นทาสสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะเงิน ความซื่อสัตย์ และ ความจริงใจ ช่างหาได้ยาก เพราะ ด้วยเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวการแข่งขัน อันนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ ไม่ว่าการขัดแย้งการแข่งแย่งการแย่งชิงการหักหลัง แม้แต่ การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่เกิดจาก จิตของมนุษย์เรา ยากแท้ที่จะยังถึงและจะควบคุม ความต้องการหรือความอยาก สิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เจริญสติ จงเป็นทาสสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะเงิน ความซื่อสัตย์ และ ความจริงใจ ช่างหาได้ยาก เพราะ ด้วยเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวการแข่งขัน อันนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ ไม่ว่าการขัดแย้งการแข่งแย่งการแย่งชิงการหักหลัง แม้แต่ การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่เกิดจาก จิตของมนุษย์เรา ยากแท้ที่จะ ยังถึงและจะควบคุม ความต้องการหรือความอยาก สิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เจริญสติ จงเป็นทาสสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะเงิน ความซื่อสัตย์ และ ความจริงใจ ช่างหาได้ยาก เพราะ ด้วยเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวการแข่งขัน อันนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ ไม่ว่าการขัดแย้งการแข่งแย่งการแย่งชิงการหักหลัง แม้แต่ การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่ การฆ่าฟันกัน ก็ล้วนแต่เกิดจาก จิตของมนุษย์เรา ยากแท้ที่จะ ยังถึงและจะควบคุม ความต้องการหรือความอยาก สิ่งนี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เจริญสติ ศีล สมาธิปัญญา หลักของ มนุษย์เราเนี่ย ครับ สี่หมื่น ความรัก ความสงสัย มีอยู่กับทุกๆคน ตราบใดที่ยัง เป็นปุถุชนอยู่ เราก็ไม่สามารถจะข้ามความสงสัยหรือ